ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Hendrix Sky Dining นะครับที่ EmQuartier เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินโอมากาเสะแต่ว่าจะเป็นร้านไหนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับ เรามากันที่ร้าน Mugendai นะครับ วันนี้เราจะทานโอมากาเสะกัน ก่อนที่จะมาก็ทำการจองแล้วก็เลือกคอร์สไว้ก่อนนะครับ จะแตกต่างจากโอมากาเสะหลาย ๆ ที่คือเราอาจจะต้องไปรอลุ้นหน้างานว่าเราจะได้กินอะไร แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีบอกไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะได้ทานอะไรบ้าง แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ หรือว่าเราสามารถขอเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่ต้องการทานตัวนั้นๆนะครับ เชฟเขาก็จะดูแลให้นะครับ ก็จะมียูสุมาให้เราล้างปากก่อนเริ่มคอร์สโอมากาเสะกันด้วยนะฮะ มากินอะไรพวกนี้นะฮะเขาจะมีพวกขิงดอง หัวไชเท้าดองให้เราทานด้วยนะฮะ ก็คือหลังจากกินคำแรกเสร็จแล้วก็เคลียร์รสชาติแล้วก็ไปคำต่อไปเรื่อยๆนะครับคำแรกนะครับจะเป็นปลามาไดนะครับ วางบนแผ่นสาหร่าย แล้วก็มีซอสมีมะนาวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเชฟเขาจะเอาทัฟเฟิลนะครับมาขูดวางด้านบนนะครับ แล้วก็มีการทาซอสใส่นู่นใส่นี่มาเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เสิร์ฟให้เรารับประทานนะครับคำนี้อยากจะบอกว่ากลมกล่อมมากๆนะครับ อร่อยแล้วก็กลิ่นทัฟเฟิลนี่คือชัดเจนมากนะครับ ใครที่ชอบกินทัฟเฟิลคำนี้น่าจะชอบมากๆเลยอร่อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะฮะ แล้วก็จะมีสไลด์ทัฟเฟิลมาให้ด้วยนะครับ ก็นวลๆกินง่ายดี คำต่อมานะครับคือ smoked ฮามาจินะครับ เวลาเรากินซูชิที่เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าข้าวมันน้อยไปหรือมากไปเนี่ย เขาสามารถเพิ่มปริมาณข้าวในซูชิแต่ละคำให้เราได้ด้วยนะครับ หรือว่า วาซาบิถ้ามันมากไปน้อยไปก็บอกเขาได้นะครับ คำต่อมานะครับอาจจะไม่ตรงกับในเมนูนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาคือชิมาฮาจินะครับ ปลานี้อาจจะชื่อไม่คุ้นนะ แต่อยากจะให้ลองเปิดใจลองทานดูนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดของเพื่อนผมเลยนะ เพื่อนผมนี่ชอบสั่งตัวนี้มากเลยนะฮะ ผมก็เลยได้ลองรับประทานตัวนี้บ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าที่นี่ทำชิมาฮาจิได้อร่อยเช่นกันนะครับคำต่อมานะครับคือคินเมไดนะครับ ถ้านึกไม่ออกว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะปลาตัวสีส้มๆตาปนๆนะครับ อันนี้คือคินเมไดนะครับ ที่นี่ก็ทำได้ออกมาอร่อยเช่นกันนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับที่อากามิซาเกะนะครับ เขาจะเอาตัวอากามิเนี่ยเอาไปแช่ไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ซับที่กระดาษนะครับ แล้วก็เอามาปั้นเป็นข้าวปั้นให้เรานะครับ คำนี้เชฟบอกว่ามันจะมีความรู้สึกเหมือนเป็นเจลลี่นะครับ ก็ลองทานแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเจลลี่จริงๆ เด้งๆนะครับ ก็คืออร่อยมาก แต่ว่าคำนี้ส่วนตัวอาจจะรู้สึกว่ามันเค็มไปนิดนึงนะ แต่ว่าก็ถือว่ารสชาติดีนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นทัฟเฟิลชูโทโร่นะครับ จะเป็นส่วนท้องปลานะครับ ก็จะมีความมันแต่ไม่ได้มันจนเกินไป แล้วก็ด้านบนเป็นทัฟเฟิลนะครับ คำนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ กลมกล่อมทั้งตัวปลาทั้งตัวทัฟเฟิลเข้ากันได้อย่างดีเลย ในคอร์สโอมากาเสะที่ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ แล้วมีการเสิร์ฟอูนิด้วย แถมช่วงนี้เป็นช่วงที่อูนิเนี่ยราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เห็นเชฟเล่าให้ฟังว่าคือช่วงที่ญี่ปุ่นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เขาแบบรณรงค์แบบมีการควบคุมการจับหอยเม่นนะครับ ซึ่งช่วงนี้หอยเม่นมันอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็อาจจะไม่ได้หวานเหมือนช่วงหน้าหนาวนะครับ จริงๆถ้าใครชอบกินอูนิเนี่ยผมแนะนำให้กินช่วงที่แบบปลายปีช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าอูนิจะอร่อยนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่รู้สึกได้นะครับ แต่ว่าอูนิที่เสิร์ฟวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยังมีหอยเป๋าฮื้อให้ในคอร์สด้วยนะฮะ อันนี้เขาจะเอาหอยเป๋าฮื้อไปทำกับตัวข้าวนะครับ เป็นริซอตโต้นะครับ แล้วก็จะมีราดซอสมาแล้วก็เสิร์ฟบนถ้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น ดอกบ๊วยนะครับ ก็สามารถรับประทานได้ด้วยเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันดูนะครับ นี่ รสชาติมันก็จะนัวๆนะครับ ตัวเป๋าฮื้อมันก็จะเด้งๆนะครับ กินแล้วก็เข้ากันดีนะครับ อร่อย คำต่อมานะครับจะเป็นหูฉลามเทมปุระแล้วก็เสิร์ฟพร้อม spicy แซลมอนนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่รับประทานหูฉลามนะครับคำนี้เราสามารถบอกเชฟไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มทานได้เลยนะครับ ว่าเราไม่ทานหูฉลาม แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นกุ้งเทมปุระแทนได้นะครับ แล้วก็จะมีคัสซูเทล่านะครับ ก็จะเป็นไข่เด้งๆเหมือนเค้กนะ แต่อันนี้ทำมาจากไข่นะครับ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็จบด้วยซุปอีกหนึ่งรายการนะครับ นี่ก็คือจะเป็นของคาวทั้งหมด แล้วก็ปิดคอร์สด้วยฮอกไกโด soft serve นะครับ with melon นะครับ อยากจะบอกว่าไอศครีมอร่อยมากนะครับ ดูจากเครื่องทำก็รู้แล้ว เขาใช้เครื่องเทเลอร์นะ เป็นเครื่องเมืองนอก เครื่องนี้แพงมากๆ ผมเคยลองใช้อยู่คือตีไอศครีมได้เนื้อเนียนมาก แล้วก็ไอศครีมที่นี่ อร่อยนะครับ แล้วก็ โดยรวมนะครับโอมากาเสะที่นี่ราคาไม่แรงมากสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ให้ของดีรสชาติดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาลองตามกันดูได้นะครับ และไงเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ